สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพิธีกรในงานประกาศรางวัล KBS Song Festival 2021 ว่าจะเป็นใครกัน ไปติดตามรับฟังกันค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แหล่งข่าววงในอุตสาหกรรมออกมาให้ข้อมูลโดยระบุว่า Chaeunwoo Seolhyun Rowoon จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ KBS Song Festival ในปีนี้ และต่อมาทางผู้จัด KBS Song Festival ก็ออกมายืนยันว่าพิธีกรของงานโดย 3 นักแสดงไอดอลชื่อดัง และงานจะจัดขึ้นในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ ทางช่องก็อยากจะฝากผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย คอยติดตามงานประกาศรางวัล KBS Song Festival 2021 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ